เอาอีกแล้วเนี่ย นั่งแช่นานแล้วนะลูก ฉี่ออกไหม ฮะ ฟ้าใสฉี่ออกนิดเดียว ฉี่ออกหยดนิดเดียวเนี่ยค่ะหยดนิดเดียว มียากินอยู่นะคะฟ้าใสอ่ะ ครับครับแป๊บนึงลูกแป๊บนึง ฟ้าใส เฮ้ยกินน้ำเยอะๆหน่อยสิลูก หมอบอกนะคะว่าแมวที่เป็นนิ่วอ่ะเขาจะกินน้ำน้อย อย่าบังอย่าบังลูกอย่าบังตะวันอย่าบังอย่าคุยกับฟ้าใสก่อนแป๊บนึง เขาจะกินน้ำนะโอ้ยลูกก่อนเดี๋ยวก่อนลูกขอคุยกับฟ้าใสหน่อย กินน้ำน้อยนะคะแม่เกียงมียาให้นะตอนที่แม่เกียงเอา เอ่อ ข้าวปั้นไปหาหมอคุณหมอได้จัดยาให้นะคะ ฟ้าใส ฟ้าใสเอ้ย เขาล่าเริงดีกินข้าวได้เพียงแต่ว่าเขา ฉี่กระปิดกระปอยนะคะ ไปอีกแล้วฉี่อีกแล้ว โอ้ยต้องไปหาหมออีกแล้วเนี่ย ต้องไปหาหมออีกแล้ว ปวดนี่เพิ่งป้อนยาไปนะเนี่ย ปวด กระปิดกระปอย ถ้าเป็นคนก็เหมือนกับว่าเป็นขัดเบาอ่ะเป็นขัดเบาฉี่ ฉี่แล้ว ปวดปวดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนี่ให้คุณหมอให้ยามาแล้วนะคะแม่แกงไป บอกคุณหมอนะคะว่าฟ้าใสเป็นแบบนี้แบบนี้คุณหมอก็ให้ยามาคล้ายๆเป็นยาเดียวกันกับที่สมชายกินนั่นแหละนะคะ สงสัยต้องไปหาหมออีกแล้วมั้ง ฉี่ออกหยดนิดนึงนี่ หยดนิดเดียวอีกแล้ว หยดนิดนึง ป้อนยา เอ้ย แม่ก็เหนื่อยใจเหลือเกิน ทำยังไง ตอนที่พาข้าวปั้นไปหาหมออ่ะเขาเป็นไม่เยอะนะคะเขาเป็นแบบว่าเหมือนกับฉี่ออกแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะมากแต่ว่าเขาเป็นเป็นไม่มากเหมือนขนาดนี้ คุณหมอก็ให้ยามาแม่แกงไปเล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอให้ยามา เห็นเขาเป็นไม่มากก็เลยไม่ไม่ได้เอาเข้าไปนะคะ แต่เขากินข้าวได้นะกินข้าวได้แล้วก็ เดินอะไรได้ปกตินะคะ เนี่ย เลี้ยงแมวเยอะไม่ใช่ว่า ทำไมแมวป่วยนะคะคือเลี้ยงแมวเยอะอะตั้งแปดสิบกว่าตัว มันก็ต้องมีป่วยเนาะต้องมีมีเป็นโน่นเป็นนี่นะคะ ฟ้าใส <laughs> ฟ้าใสเอ้ยฟ้าใสยังหน้าตาสดใสอยู่กินยาคุณหมออยู่เนาะเดี๋ยวคงดีขึ้นนะลูกนะ กินยาคุณหมออยู่ เมื่อกี้ก็คอยสังเกตเขาฉี่นั่นแหละถึงได้รู้ว่าเขาฉี่กระปิดกระปอยนะคะแต่ว่าก็ได้กินยาไปดูซิว่าจะเป็นยังไงรอดูสักพักหนึ่งก่อนนะคะกินยาคุณหมอไปแล้วจะเป็นยังไง ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยววันไปรับข้าวปั้นก็ต้องเอาน้องไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ วันที่ไปรับข้าวปั้นอ่ะ แต่งตัวอยู่ก็คงจะฉี่กระปิดกระปอยเหมือน เหมือนคนนั่นแหละเวลาเราเป็นขัดเบาเนี่ยค่ะ แต่มันก็ยังมีสุ่มเสี่ยงอยู่นะว่าจะเป็นนิ่วหรือเปล่านะคะมีสุ่มเสี่ยงอยู่ เดี๋ยววันที่ไปรับข้าวปั้นเดี๋ยวเอาน้องไปด้วยนะคะ แล้วข้าวปั้นเดี๋ยวเอาน้องไปด้วยแล้วก็จะได้คุณหมอตรวจดูนะคะเอ็กซเรย์ดูว่ามีนิ่ว ไหมถ้า ไม่มีนิ่วก็ดีไปถ้ามีนิ่วก็ต้องผ่า นะฟ้าใส ฟ้าใส แต่ละคน เฮ้ย เหนื่อยใจ เกรงใจว่าพ่อแม่ด้วยแหละลูกป่วย ไม่อยากรบกวน วันนี้รู้สึกเป็นเยอะกว่าทุกวัน ฉี่แล้ว วันนี้เป็นเยอะกว่าทุกวันนะคะ ทุกวันไม่ไม่ได้เป็นขนาดนี้นะทุกวันก็แค่เห็นแบบว่าฉี่เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นนะคะแต่วันนี้เป็นเยอะ เป็นเยอะกว่าทุกวันเลย ไหนดูหน้าสิลูก หน้าสิ ปวดแล้วลูกปวดฉี่แล้วลูกฮะ ปวดฉี่มากเลยใช่ไหม เนี่ยออกอีกแล้วเนี่ย หยดหนึ่ง ออกอีกหยดหนึ่ง วันนี้เป็นมากกว่าทุกวัน นะฟ้าใส ฮะ ครั้งก่อนนู่นนี่ก็เป็นนะคะสามสีก็เป็นให้กินยาแล้วหายนะคะ สามสีหายเลย แต่ฟ้าใสนี่ยังไม่หาย มีโอกาสที่จะได้ผ่าตัดค่อนข้างจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแหละคิดว่านะ ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกแล้ว มีค่าใช้จ่ายอีกแล้วนะฟ้าใสนะ ขอให้หนูหายนะลูก กินยา พอดีแหละกินยาหมดวันไปรับ วันไปรับข้าวปั้นก็จะได้รู้เนาะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเอาไปให้คุณหมอตรวจดูวันนั้นไม่ได้ไปเพราะว่า มันทุลักทุเลทั้งวิเศษทั้ง ข้าวปั้นนะคะก็เลยไม่ได้เอาไป แต่เห็นเขาเป็นไม่เยอะหรือไม่เอาไปก็เลยแค่เล่าให้หมอฟังว่า เขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เขาหมอเลยจัดยามาให้นะคะ ฟ้าใส คอพองแล้วนะเนี่ย นางเริ่มสวยแล้วนะคะ ฟ้าใสอ่ะ คอพองเลย เดี๋ยววันไปรับข้าวปั้นไปหาหมอนะลูก ให้คุณหมอตรวจดูเนาะ จะได้สบายใจ สามสายเป็นไงมั่ง เมื่อเช้าสายเดิมหลุดออกมาเหมือนเดิม สายเดิมนะคะ หลุดออกมา สายฝนหลุดออกมา ดูดูสายลมนะ โตไวโตไวแล้วนะคะ โตขึ้นเยอะละ นี่เริ่มโตมากแล้ว สายลมโตแล้ว เอฟ ซี ถามหาสามสายนะคะ ว่าสามสายหายไปไหนไม่เห็นเลยนะคะ จ๋าทำไมคะ ทำไมคะลูกอ๋อ โอ้ยอุ้มยากเนี่ยโอ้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 ไม่ต้องปีนคอไม่ต้องปีนคอโอ้ยถีบถีบเจ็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 บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอุ้มยาก ทุกคนว่าแม่เกียงไม่อุ้มให้ดูว่าอุ้มยากขนาดไหน เขาอุ้มยากมากนะคะเขาถีบเจ็บ ดูดูดูจะไปอย่างเดียว เออดูดูดูไข่ทอง โอ้ยดูดูเอาไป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 ให้ดูเขาอุ้มยากขนาดไหนนะคะไม่ใช่ว่าไม่อุ้มนะคะอุ้มไม่ได้อุ้มยากเขาดิ้น อุ้มหน่อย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 ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย <laughs> จะอุ้มท่าไหนก็ให้อุ้มโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นเจ็บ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  เอาเอาเอาไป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 ไม่ไม่อุ้ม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 ดิ้นมากเลยมึงได้แผลแล้วแม่มีแผลแล้ว เลือดออกแล้ว เขาดิ้น เขาอุ้มยากเขาไม่ชอบให้อุ้มเขาแต่เขาชอบปีนคอแม่ ชอบไปขึ้นที่คอแม่ไปนั่งที่คอแม่แล้วแม่ก็เจ็บนะคะ เห็นมีบางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้อุ้มเขาอะไรเงี้ยนี่แหละอุ้มให้ดูแล้วค่ะว่าเขาอุ้มยากมาก อุ้มไม่ได้เอ้าอย่าทำน้องลูกพลอยอย่าทำน้องอุ้มยากจริงๆเขาดิ้นนะคะ เขาไม่เหมือนกับไผ่เงินไผ่เงินอุ้มง่ายแต่ไผ่ทองอุ้มยากแต่เด็กแล้วเขาดิ้นเขาไม่ยอมให้อุ้ม แล้วถ้าไปขี่คอเราไปปีนคอเราอะถ้าเป็น ทุกท่านก็คงจะจะแบบโอ๊ยเจ็บมันไม่ไหวเหมือนกันนะคะก็ต้องเอาลงเพราะว่าเขาเขาปีนที่คอแล้วเขา เล็บอะจิกที่คอเราหลังเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องเจ็บนะคะก็ต้องทนไม่ไหวเหมือนกันเนาะบางทีมันเจ็บ อ่ะ อ่ะให้พ่อพ่อแม่ได้ดูหน่อย <laughs> มาอุ้ม อุ้มอย่าถีบอย่าถีบนี่เตรียมจะถีบไปเห็นไหมคะนี่ถีบถีบโอ้โอ้เจ็บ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  ถีบ ใครจะมีความสุขเท่าแม่แก้วตาเนาะ ใช่ไหมน้องเพชรเพชรก็เหมือนกัน กล้วยไข่ก็เหมือนกัน คลิปนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ